เฮ้ย
สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับ ตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่โรงเรียนตชดย่านซื่อนะครับ เนี่ยฮะ ก็สนุกสนานกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ มาเยี่ยมเยียนเด็ก ๆ มากนะครับ วันนี้ก็มาดู เด็กๆ โอ้โห FC อาก้าเต็มเลยมาถึงก็โอ้อาก้าอาก้ามาไล่ใส่วิ่งกันมากอดกันเต็มเลยนะฮะนี่
เฮ้ยต้นไหน
ก็ ตอนนี้ผมก็มาอยู่กับ
ฮะ
นี่ พาไปดูผลงานเด็กๆพาไปดูผลงานหน่อยต้นอะไร
ทุเรียน
เดี๋ยวพาไปดูนะครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ FC อาก้าเต็มเลย อ่ะ
เฮ้ยคำขวัญโรงเรียนว่าอะไรวะรู้ไหม ไม่อะฮะ ไม่รู้
นี่นะนี่สวยนะ
อาบน้ำอยู่
เดี๋ยวไปยืนตรงนี้แหละตรงนี้เลยตรงนี้เลย นี่
เฮ้ยเอาดิโอ้โหใครมาเอ้ยมา
นี่
เดี๋ยวพอพี่ผู้จบว่าก็ต้องบรรลัยไส้ ไปยัง
เอา
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนย่านซื่อนะครับ ก็มาดูงานนะครับ มาดูโรงเรียนมาดูเด็ก ๆนะครับ ก็เจอทุเรียนนะครับ ทุเรียนหวานวัวลานดี ต้องที่นี่ย่านซื่อกุยบุรี FC ไปเลย จึกไปเลย
คำคม
คำคมอะ คำคมเรื่องอะไรวะ
คำคมอ่ะเร็วเอาเร็ว
อ่ะโรงเรียนของเราน่าอยู่ คุณครูใจดีทุกคน เด็กๆก็โคตรสุขสน เราทุกคน สนหมดเลย FC
นี่ เด็กๆนี่คือต้น
ทุลานนะ
ฮะ
ทุลานนะ
ทุลาน โอ้เล่นมุกด้วยอะ
เล่นมุกอะโอ้ยมันไลฟ์ใส่
<laughs> นี่ออก
ต้นทุเรียนนะครับ
นี่คือทุเรียนย่านซื่อนะครับ
มีลูกยัง พวกนี้มีลูกยัง
มีแล้วครับต้นมีต้นใหญ่ครับ
เห็นนะ
แล้วต้นพวกนี้
ต้นนี้ยังไม่ออกดอกก็ยังไม่มี
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย
แล้วมีแฟนยัง
มีแล้วครับ
โอ้มีแล้วโอ้โห
อันนี้มีแล้วครับ
จึ๊กไปดิเฮ้ย
นะ
อะไร
เฮ้ย
อ้าว
เฮ้ยมีนาข้าวด้วยบนเขาอะ
แล้วนี่นาข้าวทำเองไหมเนี่ย ปลูกเองเลยไหม
ปลูกเองปลูกเป็นข้าวไป
ดำดิ ดำนาดู
ปลูกกับพี่ให้เขาปลูกครับ
แล้วครับ พาดูมามีมะพร้าวด้วย
ไม่มีครับมีแต่มะพร้าว
มะพร้าวโอ้โห
นี่ ไม่น่าเชื่อเลยครับบนเขาแบบเนี้ยจะมีนาด้วยนะครับ FC ครับ
มีอยู่แล้วครับมันเป็นที่อุดมสมบูรณ์ครับ
ไม่น่าเชื่อนะครับ ว่าเด็กย่านซื่อนี่มุกเยอะจริงๆครับ ไม่ธรรมดาครับ
ธรรมดาทำ
ไอ้ตัวนี้ออกยัง
ออกแล้วครับยังครับยังครับ
โอ้โห มั่วกันที่พายเลย ไร้ใจ
นี่เราเห็นอาก้าที่ไหนมั่งเนี่ย
เห็นก้าในเฟซบุ๊กครับ
อ๋อแล้วไม่รู้
แล้วก็ใน TikTok ครับ
เราไม่รู้จักพี่มั้งเหรอรู้จักอาก้ารู้จักพี่ไหมนี่รู้จักพี่ก่อน
ไม่รู้จักครับ ไม่ครับ
นี่หันไปดูพี่ก่อนโอ้ ดูพี่ก่อนไม่ได้เดี๋ยวได้ดังกันรู้ดิดูพี่อ่ะดูเสื้อ อ่ะจำไหม
โอ้
กุยบุรีที่รัก
เดี๋ยวไปดูนะเดี๋ยวออกช่องนี้นะไปดูไปกดติดตามทุกคนนะมีกี่คนทั้งโรงเรียนนะเล่น Facebook ทุกคนเลยป่ะ
100 ล้านคน
ฮะ
เล่นเฟซบุ๊กทั้งโรงเรียนพิมพ์ว่ากุยบุรีที่รัก
ทั้งโรงเรียนนะ ไป ประกาศเพื่อนในกุยบุรีนะ
ครับ
ไม่ใช่ในโรงเรียนนะให้คนติดตามพี่ทั้งโรงเรียนเลย
ครับ ครับ
แล้วเดี๋ยวพี่จะมาอัดอีกรอบหนึ่งทีนี้มากับเด็กนัดผอไปแล้ว นะเดี๋ยวมาถ่ายของน้องๆตามมาเหมือนกันเลย
ครับ ครับ
นี่เอาแบบแต่งรอทาปงทาปากมาให้หมดเลยนะ
โอ้โห
ตามเด็ก
อันนี้ครับ
อ่ะ
ขึ้นไปดิ
อันนี้คืออะไรนะโอ
ที่ยาง
ชันโรงครับ
อันนี้คืออะไรเอาพาไปดูดิเปิดดู
ชันโรงครับชันโรงครับ
ฮะ
โอ้ยชักเป็นเรื่องอะไรที่
ไว้ทำอะไรอ่ะ ไว้ทำอะไร
เปิดได้ปะ
พูดได้เปล่า
อ่ะเปิดดิไว้ทำอะไร
เปิดได้ไหมแท็กอันนี้ยังไม่มีตัวครับต้อง
อ่ะลอง
อันนี้คือ
ไปดูที่มีตัวครับ
มันตัวเป็นไงอ่ะ
รังชันรงค์นะครับ คือมันจะเหลืองๆขี้มันจะ
ตัวเป็นไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
เหรอ
เหลืองๆนะครับ FC ครับ
เหรอ
ตัวมันจะเหลืองๆมันจะ
นึกว่าเลี้ยงผึ้ง
หวานมากหวานกว่าผึ้งอีกนะครับ
นี่
เรื่องจริงครับ
เหรอ
ผมว่ารู้ทุกเรื่องแล้วครับ
ลงยูทูบด้วยอันนี้ลงเพจนะ
รู้สึกเรื่องรู้เป็นเรื่อง
เดี๋ยวพี่ไปดูด้วยนะไปแชร์แล้วให้พวกเพื่อนๆดูกัน
เฮ้ย เรียกไปดูอะไรวะ
พอเลย
นะครับคือรังมัน นั่นแหละคือรังตัวชันรงค์ครับตัวมันจะออกสีเหลืองๆปีกมันสีเหลืองตัวอะไรไม่มี
ฮะ เหรอ เราเปิดดูได้ไหม อ่ะ
อะไรรุ่นวะอ่ะไปดูเลย
การน้องเรียกโมเรียกเหมือนเพื่อนกัน เอาเร็ว
เอฟซีครับเราจะเปิดดูมีไหม
อุ้ย ระวังงูนะ
เนี่ยบัลไลไทย
เอามันเป็นข้างในเป็นเงี้ยเหรอ
เออเนี่ยตัวเห็นตัวมันนะเนี่ย
อ๋อเข้าไปในเนี้ยเขาเรียกตัวอะไรดู
มันจะเป็นคล้ายๆไอ้นั่นอะ
ไป
ฮะตัวอะไรบรรยายได้บรรยายได้
ตัวอะไรตัวอะไร
ตัวชนะลงครับ
เขาว่าทำอะไรครับ
เขาไว้ดูดน้ำผึ้งครับ
อ๋อนี่นะฮะ
เนี่ยลองแย่เข้าไปดูดิ
งูเขาไม่อยู่นะ
ว้าวพึ่งต่อยพึ่งต่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โหตกใจเรื่องเลยโอ้โห
และทางด้านหน้าคืออะไรครับเนี่ยสูตรด้านหน้าคือ
อันนี้ต้นอะไร
ต้นมาส้มโอ ต้นสมาว
โอ โอ้พาไปดูสวนด้านหน้าเลยพาไปยาวๆเลย
เออไปดูไอ้นี่ด้วยไป
พาไปดูสวนด้วย ไป
ต้น
แล้วหนูชื่ออะไร
นี่
ออนิวโอ้โหเท่มากเลย
อันนี้อะไร
อันนี้รถไข่นะอันนี้รถ
ออนิวคือยี่ห้อรถยนต์วะ หายาแฝกอันนี้ก็คือ เหมือน ภาพ
นี่ไข่นะครับ
ไข่อะไร
ไข่นะตัวอ่อนของไข่นะครับ
อ๋อไข่อะไรจ๊ะ
นี่พี่พานโลของเราเองนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
พานโลของเราเองนะครับ
อ๋ออยู่ตรงนี้เลยนะฮะอันนี้เป็นโรงเหรอ
ข้าวครับ น้ำได้นะครับ
ตัวนี้เป็นโรงเลยครับ
ไปโรงเรียนมั้ง
อันนี้เป็นโรงข้าวครับโรง
อ๋อ
ไอ้ที่ยุ้ง
ที่เก็บข้าวครับ
ลงสีข้าวครับ
อ๋อนี่ไงช้างข้าว
ช้างข้าวครับ
ทางข้าวครับ
โอ้เหมาะเลยนะ
ครับช้างข้าวครับ
โอ้ย
เอาขับเลย
แปลงบ้าง
ขับไป อันนี้คือรถอะไรครับ
อันนี้คือรถไถกวนดินครับ
อ๋อเหมาะเลย
อันนู้นไปกวนพวกผักปลูกผักนู่นครับส่วนผัก
นี่ครับ
อ๋อได้
นี่อันนี้เอาไว้แหวนครับอันนี้เอาไว้แหวนนะครับอันนี้เอาไว้กวนชาวบ้านนะครับอันนี้กวนชาวบ้านครับ
เอากูชาวบ้านได้ด้วยโอ้โหดีมากเลยดูอ่ะตอนนี้เรามาอยู่โครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันนะครับ
เห็นบ้าเห็นก็เห็นหน้าก็มา
อันนี้หนูคือปลูกหนูก็เอาไปขายด้วยกับชาวบ้านมีรายได้ของพวกหนูด้วยของทางโรงเรียนด้วยนะ โอ้มีผักส่วนผสมมากมายมี มะเขือ อันนี้เรียกว่าอะไรนะ
อันนี้ผักชะอม
เจะเอ็มเจะอม
อันนี้ผักอะไรเนี่ยอันเนี้ย
อันนี้ก็ต้นอะไรนะ
อันนี้ผักตะลอนก้อยครับ
เดี๋ยวมาดูผักตรงนี้
เฮ้ย หัวเอาไปที่เอาสาระเนี่ย
อัน นี้ผักอะไรจ๊ะ
กระลำปลา
เอาเดินมาเดินมา
ปลาอ้าว จิ้ว มุกเยอะมากอ่ะไปเดินเข้าในซอยนี้
ไม่ใช่ซอยครับมันคือแข็งครับแข็งครับ
ไม่ใช่ซอย อ๋อพี่นึกว่าซอย
แข็งครับผักแข็งผักทองครับ
ยอดฐานได้นะ
ทานไม่ได้ได้ครับไม่อร่อยครับ
เฮ้ย กินได้ไม่ใช่เหรอ
ไปเดี๋ยวพี่พาออกนอกโรงเรียนวันนี้ไปเที่ยวกุยบุรี
นี่อยู่เรียนแล้ว
ได้ครับไป
นี่อยู่เรียนแล้ว
อันนี้พักแล้วนะพักผมปะ
ผัก
พัก
ปิ้งครับ
เนี่ย ที่โรงเรียนเนี่ย
ผักปิ้งครับ
แล้วมีต้นช่วงนี้มี
ผักปิ้งครับผักปิ้งครับ
นกเงือกเข้ามาไหม
ไม่มีครับไม่มีครับถ้าหมาผมใส่หมดครับ
ต่อยหมด
เฮ้ย นกนั่นไม่ใช่มะพร้าว
อยู่บ้าน นี่บ้านอยู่ไหนเนี่ย
ก็อยู่นั่นเลยครับ
อ๋อโรงเรียนเนี่ย
เห็นตรงร้านค้าที่ยื่นออกมาไหมครับ
อ๋อไปขายของด้วยนะ
ใช่ครับผม
ดีถ่ายเลยเดี๋ยวไปซื้อที่นี่ไปอุ่น
ไข่หมูปิ้งไก่หมาเอ้ยไม่ใช่ไข่หมูปิ้งไข่ไก่ปิ้งไข่ลูกชิ้นทอดไก่ทอดใช่ไหมไก่ทอด
อ้าว อันนี้ใบอะไรนะจ๊ะ
ใบโหระพาไม่ใช่ใบโหระพาครับ
โหระพา จ้ะโหระพา เก่งเก่งเก่งสามารถแปลงสายพันธุ์ผักได้นะ
อันนี้ใบกะเพราครับ
ผักแนว
กะเพราเผาใบโหระพาใบมะพร้าวอันนี้ต้นทุเลาครับทุเลา
นะครับ FC
สวัสดีครับ FC ครับวันนี้ผมอยู่ที่โรงเรียนช่างซื่อนะครับก็ มาร่วมด้วยช่วยกันครับมาทำประโยชน์เพื่อสังคมบ้างนะครับแล้วก็นะครับอะไรที่ดีกับสังคม กุยบุรีครับก็ยินดีรับใช้ตลอดนะครับ FC
บัลไล
เออ ก็ฝากติดตามด้วยนะครับ
ครับครับ
สวยมากนะครับโรงเรียนตชดบ้านยันซื่อเฮ้ยกลับก่อนไป